สวัสดีค่ะ ชาวยูทูบเบอร์นะคะ วันนี้แม่น้องตังนะคะ จะมาเล่าประสบการณ์ในการทำยูทูบเบอร์ให้ฟังนะคะ เริ่มลงคลิปนี้ก็ประมาณช่วงพฤศจิกา ปีหกหกนะคะ ก็เริ่มลงคลิป แต่ว่าลงไม่ค่อยเยอะอะค่ะ นานๆลงทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคนเข้ามาดูก็ประมาณ ห้าหก คน ผู้ติดตามก็ เจ็ดแปด คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้น แล้วก็ ผ่านไปนานสักพักหนึ่งนะคะ ก็มาลงจริงจังช่วงเดือนกรกฎา ปีหกเจ็ดนะคะ อันนี้ลงจริงจังเลยค่ะ ลงบ่อยๆๆๆมากเลย นะคะ คนก็เริ่มเข้ามาดู ยี่สิบ คน ร้อย คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่ก็ลงคลิปชีวิตประจำวัน กรีดยาง ไปเกี่ยวหญ้า เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ละวัน ก็ลงไป นะคะ ก็เริ่มมีคนเข้ามาดู สามร้อย สี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็เริ่มติดตาม ร้อยกว่า สองร้อย อะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ จนปัจจุบันนะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า สิบเก้า กุมภาปีหกแปดนะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพันหนึ่ง คนนะคะ แต่ว่าชั่วโมงยังไม่ได้นะคะ เรายังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ นะคะ ก็จะมาเป็นกำลังใจให้กับ ใครที่กำลังทำคลิปอยู่นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีสักคลิปหนึ่งที่คนชอบอะไรเงี้ย ก็จะดูซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัวเนี้ยของแม่ผ่านผ่านผู้ติดตามนะคะ แต่ว่าชั่วโมงเนี่ยยังต้องเก็บ ต้องให้ได้ สี่พัน ชั่วโมงภายใน สามร้อยหกสิบห้า วัน ช่วงนี้แม่ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ สองสาม วันลงทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งบางทีก็ลงคลิปทีอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เราก็ไม่ค่อยได้อัดคลิป เพราะว่าลูกเริ่มโตแล้วก็จะเริ่มแย่งโทรศัพท์ นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้อัดคลิป ตอนนี้เขาหลับ เนี่ยค่ะ นอนแม่ก็แอบมาอัดคลิปลงนะคะ ตอนนี้หลังจากที่ ขายจากจากหลังจากที่แม่กรีดยางเมื่อก่อนเนาะ ตอนลูกยังเด็ก ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว เราก็ย้ายมาอยู่บ้านของเรา ก็เนี่ยค่ะ แม่ก็มาทำอาชีพขายเครื่องดื่ม นะคะ ขายเครื่องดื่ม ขายชากาแฟ ขายน้ำผลไม้ปั่นนะคะ จากที่เราขายแรกๆนะคะ ยอดขายก็วันละร้อยสองร้อย ตอนนี้ก็เถิบมาอยู่ที่แปดร้อยเก้าร้อยพันกว่าบาท นะคะ ก็ยังถือว่ายังไม่เยอะมาก แต่ก็ ก็ค่อยๆดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็หน้าร้อนละ ช่วงที่เปิดใหม่ก็เปิดช่วง อ่า ช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงเดือนธันวา เดือนธันวาปีหกเจ็ดนะคะก็มันหน้าหนาวคนก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ก็ได้วันละร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเริ่มอากาศเริ่มร้อนหน่อยก็แตะ แปดร้อยเก้าร้อยพันอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีลูกค้าประจำลูกค้าที่ชอบรสชาติของเราถ้าเราทำอร่อยลูกค้าก็จะมานะคะ แต่ก็ตัวบ้านเราอ่ะมันจะอยู่แบบ กลางทุ่งนาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าติดถนนใหญ่มันก็จะออกมานอกหมู่บ้าน คนก็จะถ้าไม่ถ้าไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบเครื่องดื่มของเราจริงๆคนก็จะไม่ค่อยออกมาหรอกค่ะ แต่ที่ออกมาก็คือเป็นลูกค้าประจำนะคะส่วนในในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีร้านค้าร้านเครื่องดื่มเนี่ย สามสี่ร้านเลยคนที่เขาขี้เกียจออกมาเขาก็กินในบ้านอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ยังไงก็แม่ขอเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์นะคะที่กำลังทำคลิปทำอะไรลง ยูทูป นะคะแม่ก็ทำไปเรื่อยๆยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เพราะว่าเรายังขาดชั่วโมงนะคะยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กันมาติดตามชมคลิปให้กันซึ่งกันและกันนะคะขอให้ ทุกคนที่ทำ ยูทูป ผ่านกฎของ ยูทูป เร็วๆนะคะแม่ก็อยากผ่านเหมือนกันชั่วโมงก็พยายามเก็บชั่วโมงนะคะพยายามหาคลิปลง นะคะอนาคตอันใกล้ถ้า จริงๆถ้าลูกเราไปโรงเรียนอาจจะมีเวลาที่จะทำคลิป เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยได้มากแต่ช่วงนี้คือยุ่งมากเลยถ่ายไม่ได้เลยค่ะจับโทรศัพท์ไม่ได้ลูกแง่ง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 ตลอดเลยยังไงแม่ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะถ้ามีโอกาสแม่จะทำคลิปสูตรเครื่องดื่มของแม่ลงให้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ